สวัสดีครับ จาก POSPAK Labelling ครับ สติ๊กเกอร์สคบ คือฉลากสติ๊กเกอร์ที่แสดงรายละเอียดสำคัญของสินค้า เช่น ชื่อสินค้า ส่วนประกอบ วิธีใช้ และข้อมูลผู้ผลิต เพื่อให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้อย่างมั่นใจครับ สติ๊กเกอร์ติดป้ายราคาและสติ๊กเกอร์สคบ แนะนำที่ขนาด 3.2 x 2.5 และ 5 x 3 เซนติเมตร สินค้าที่ต้องติดสติ๊กเกอร์สคบตามกฎหมายนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องสำอาง สินค้าบริโภค ของเล่นเด็ก สินค้าเพื่อสุขภาพ ความงาม และความปลอดภัย ข้อดีของสติ๊กเกอร์สคบนะครับ ก็คือเพิ่มความน่าเชื่อถือ สร้างความมั่นใจให้กับคุณลูกค้า ลดปัญหาการร้องเรียน ช่วยให้ผู้บริโภครับรู้ข้อมูลที่จำเป็น ป้องกันปัญหาทางกฎหมาย ปฏิบัติตามข้อกำหนดของสคบ นอกจากจะสร้างแบรนด์ที่มีคุณภาพ ยังช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ให้กับบริษัทด้วยนะครับ POSPAK Labelling เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสติ๊กเกอร์สคบ ให้บริการสติ๊กเกอร์สคบ คุณภาพสูง วัสดุทนทาน อ่านได้ชัดเจน รองรับการพิมพ์ทุกขนาด มีทั้งสติ๊กเกอร์กระดาษ สติ๊กเกอร์ฟิล์ม สติ๊กเกอร์กันน้ำ และรองรับการพิมพ์ทั้ง wax ribbon และ wax resin ครับ ควรเลือกวัสดุที่ทนทานต่อสภาพแวดล้อมของสินค้า เช่นความร้อนหรือว่าความชื้น ตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีข้อมูลครบถ้วนตามข้อกำหนดของสคบ สนใจรายละเอียดสินค้าหรือสอบถามข้อมูลการใช้งานเพิ่มเติม คลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิป หรือโทร 02 026 3361 ถึง 2 แอดไลน์ @POSPAK POSPAK ยินดีให้บริการครับ